หลายคนสงสัยนะครับว่ารถจากสบายคาร์เนี่ยมีที่มาจากไหนมาได้ยังไง เป็นรถที่รับซื้อมาหรือเปล่า ประมูลมาหรือเปล่า หรือว่าเป็นรถที่เราซื้อตามบ้านหรือเปล่า ต้องบอกเลยนะครับที่กล่าวมานั้นไม่ใช่ครับ รถจากสบายคาร์นั้นเป็นรถที่ทาง Phatra Leasing ครับ เราซื้อมาดูแลตั้งแต่มือหนึ่งเลย เป็นรถผู้บริหาร รถใช้ในองค์กรที่สภาพดีมากๆครับ เพราะฉะนั้นครับ ลูกค้าเนี่ยสามารถมั่นใจได้เลยครับ แล้วก็สามารถเช็คประวัติรถได้ตั้งแต่ต้นครับ เพราะว่าเราดูแลมาตั้งแต่เริ่มครับผม
เอ้าจัดใช่ปะ
ใช่ครับ
มาพอดีเลยฝากรีวิวรถหน่อยกันนะเพิ่งเข้าใหม่เนี่ยสวยมากใหม่น้อยด้วย
ให้รีวิวตอนนี้เลยเหรอครับ
ใช่ลุยเลย คนเดียวเอาอยู่เพราะว่ารถสวยจริง
ได้ครับ โอเคจัดไป
ฝากด้วยนะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างดีกว่าครับผม ภายในห้องโดยสารต้องขอบอกเลยว่าสวยงามและกว้างมากครับ มาพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ระบบ Cruise Control แบบจัดเต็ม แถมเบาะนั่งด้านหน้ายังปรับไฟฟ้าได้อีกด้วยครับ
มาดูที่ด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังคือกว้างขวางแล้วก็เบาะนั่งสบายเหยียดขาได้แบบสบายมากๆเลยค่ะ คันนี้จะนั่งสามคนหรือสี่คนนะคะ ก็ไม่มีปัญหาแน่นอน ส่วนที่สำคัญเลยคือคันนี้ค่ะ เบาะสามารถปรับได้สามระดับนะคะ บริเวณด้านข้าง แล้วก็บริเวณตรงกลางสามารถปรับได้เลย เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเอ่อต้องการที่จะวางของหนักแบบพวกจักรยานหรือของแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็สามารถวางได้
วางได้เพราะว่าเบาะสามารถปรับได้แบบสบายๆเลยค่ะข้างหลังนั่งสบายจริงนะ
ครับ อืม
อยากลองมานั่งไหม
อยากครับ
มาเลยมามา
อ่า เดี๋ยวขอลองไปนั่งข้างหลัง โอ้โห พี่แอนครับ ก็คือข้างหลังนี่กว้างมากๆ
ใช่กว้างขวางมากแน่นอนชัวร์ๆไม่ใช่
เข่าไม่ติดแน่นอน เพราะว่าผมเตี้ย ไม่ใช่ เพราะว่า
มันกว้างขวางสบายเออใช
โอเคมันกว้างอยู่แล้วนะครับ
่
แล้วก็ตรงนี้สามารถนั่งได้อีกคนด้วย
ไม่ใช่แค่คนเดียวสองคนก็ได้เนี่ยดูเออสี่คนได้ชัวร์ๆใช่ใช่สบายสบาย
สี่คนยังได้เลยอ่า เบียดกันไปทั้งแก๊ง สบายๆเพราะว่ากว้างมากจริงๆครับ
กว้างขวางมากค่ะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเล็กหรือครอบครัวใหญ่นะสามารถนั่งได้แน่นอนหรือว่าจะเป็นแก๊งเพื่อนๆอย่างเงี้ยได้แน่นอนแบบสบายๆเลยคันนี้
อืม เราไปถึงเรามีแอร์ข้างหลังด้วย
ใช่แอร์ข้างหลังเย็นสบายใช่
ข้างหลังไม่ต้องบ่นว่าร้อนแน่นอน
ไม่ไม่มีไม่มีบ่นแน่นอนไม่มีบ่นเพราะว่าสบายจริงๆคันนี้
<laughs> ครับ เรามาดูตัวด้านหน้ารถกันบ้างดีกว่าครับ ภายนอกของรถคันนี้นะครับ ก็เป็นสีขาวครับ ก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่สวยงามมากๆเลย ผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ ไฟ แอล อี ดี ครับ สวยงามมากๆ เป็นเอกลักษณ์ของ BMW X สาม ตัวนี้เลยครับผม ครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าครับ ตามมาเลยครับ ด้านหลังของตัว เอ็กซ์ สาม เนี่ยนะครับ ฝาท้ายนะครับ สามารถเปิดจากรีโมทคอนโทรลนะครับ หรือว่าสามารถกดปุ่มที่ฝาท้ายตัวนี้ได้เลยครับ นี่
โห
กว้างมากๆครับพี่แอน
ข้างในกว้างมาก ขอทดสอบได้ไหมว่ากว้างกว้างจริงหรือเปล่า
เอาเลย
หืม
เออคือสามารถนอนได้เลย
กว้างจริง สบายเลยเนี่ย เอาจริง
สำหรับสายแคมปิ้งผมว่าเหมาะนะครับ
เหมาะมากๆเลยสบาย่มาก
ใช
ปรับเบาะนอนได้เลยเอาจริงคันคัน่นี้
ใช แล้วก็สามารถนั่งชิลๆกันได้เลยแคมปิ้งเนาะ
ใช่ ถูกต้องสบายมากเลยอ่ะ ชอบอ่ะ
ถ้าเราไปเที่ยวไปเที่ยว adventure เราสามารถวางกล่องนะครับ อาหารก็ได้
ใช่ เพราะว่าตรงนี้นี่เขามีผ้าใบปิดตรงนี้ด้วยโอ้โหท่าทุลักทุเลมากเขามีผ้าใบปิดตรงนี้ด้วยนะคะ
อืม <laughs> ครับ
เวลาแบบของมีกลิ่นหรือว่าของที่เราอยากจะแบบปิดไว้สักนิดนึงเนี่ยเพื่อไม่ให้รบกวนผู้โดยสารเนี่ย
อ่าป้องกันกลิ่นได้ด้วย
ก็สามารถปิดได้ใช่ถูกต้อง
ฟังก์ชันแบบตอบโจทย์มากๆ
มากๆเลย เดี๋ยวขอลงก่อนดีกว่านะ โอเค
<laughs>
จะให้ดูว่าข้างในนี้ก็สามารถเก็บของได้อีกนะใช่
อ๋อยังมีอีกเหรอครับ
สามารถเก็บของได้อีกตรงนี้
โอ้โห
โอ้โห สุดยอดคันนี้
ก็คือผมสามารถซ่อนเงินจากภรรยาได้เลย
อ่ะลอง <laughs> เขาจะหาเจอไหม
เออ เราเล่นครับ <laughs> ยังไงวันนี้นะครับก็ต้องขอฝากตัว BMW X สาม ตัวนี้ได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าใครสนใจครับ มาติดต่อที่สบายคาร์ได้เลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ วิธีต่อของเราก็คือ ไลน์ Official Account ของสบายคาร์ค่ะ สามารถแอดเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ทักมาสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ หรือว่าจะอัปเดตข่าวสารข้อมูลผ่านทางแฟนเพจ Facebook หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ของทางสบายคาร์ก็ได้ค่ะ มีรถมากมายให้เลือกสรรกันได้เลยนะคะ จะชอบแบบไหนก็ไปดูได้ที่เว็บไซต์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝาก BMW คันนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆจากเมืองไทยประกันชีวิตด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ